แก้ทรงกางเกงยีน DIESEL ลูกค้าจากอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีสามตะเข็บครับเพื่อนๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างชำนาญการในการแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับวันนี้จะมาแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์ DIESEL นะครับ DIESEL jeans เป็นดีไซน์เฉพาะตัวครับเป็นสามตะเข็บด้วยครับช่างหนึ่งทำทรงให้ใหม่นะครับลูกค้าจากอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีครับไปชมกัน ครับลูกค้าจากอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีนี่เองครับเห็นรีวิวช่างหนึ่งในช่องทางออนไลน์แล้วก็เลยตัดสินใจมา ใช้บริการนะงานนี้ดีไซน์ของกางเกงแบรนด์ DIESEL jeans นี่ครับมันเป็น มันจะเป็นเฉพาะตัวนะเป็นสามตะเข็บด้านข้างสะโพกครับ โจทย์ที่ลูกค้าให้มาช่างก็คือต้องการให้มัน soft ลงนั่นเองครับไม่มีปัญหาครับแต่ว่าลูกค้าจะต้องให้ข้อมูลช่างหนึ่งด้วยเช่นกันครับช่างหนึ่งก็คือบางทีเวลาช่างหนึ่งลงมือทำนะครับกับไอ้สเปคที่ให้มาเนี่ยมันมันมันมีความคลาดเคลื่อนกันช่างช่างหนึ่งจะต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนั้นช่างหนึ่งก็เลย add ไม่ใช่ add ไลน์แต่ก็ไลน์ไปถามลูกค้าว่าอ๋อขอสเปคขอรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นี่ไปวัดจุดนี้มาให้ช่างหนึ่งนะอะไรประมาณนั้นเสร็จแล้วก็ได้ข้อมูลมาช่างหนึ่งก็ลงมือทำครับงานนี้ก็มีการทำทรงใหม่นะครับแล้วก็เก็บทั้งด้านนอกด้านในครับมีการตัดต่อปลายขาตัวนี้รู้สึกว่าตัวด้านในมันไม่มีล้มตะเข็บแต่ช่างหนึ่งล้มตะเข็บให้นะเพื่อความคงทนและแข็งแรงและสวยงามนะครับมีล้มตะเข็บนอก เอ่อหนึ่งตะเข็บแล้วด้านในด้านนอก ตะเข็บในเออหนึ่งตะเข็บด้านนอกล้มตะเข็บเป็นสามตะเข็บเออเนี่ยไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นงานสไตล์ช่างหนึ่งก็ประมาณนี้ครับผมขาไม่บิดไม่เบี้ยวครับข้อเวลาไปสวมใส่แล้วก็จะดูแบบมันไม่พลิ้วอ่ะเออช่างหนึ่งจะมาคำนวณเนื้อผ้าใหม่หมดเลยครับทรงมันจะได้แบบคือ soft ๆเป็นกระบอกเล็กนะครับแล้วก็ใส่แล้วหล่อๆเท่ๆเลยครับขอบคุณลูกค้าจากเอ่ออำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจริงมาสองตัวนะกางเกงลูกชายรู้สึกมีกางเกงลูกชายตัวหนึ่งเปลี่ยนซิปทองเหลืองอย่างดีนะครับช่างจัดให้หล่อๆเช่นกันครับ add ไลน์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID nung เจ็ดเก้าห้าห้า บริการทั่วไทยครับสอบถามได้ครับว่าช่างทำงานอะไรแบรนด์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ติดตามชมคลิปรีวิวหน้าว่าช่างหนึ่งจะทำงานแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย